ทันตแพทย์อรรถพล ลิ้มปัญญาเลิศ รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในปัจจุบัน ซึ่งมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากทำให้มีผู้ติดเชื้อโทรเข้ามาที่สายด่วน 1330 เพื่อประสานเข้าระบบการดูแลรักษาที่บ้านหรือ Home Isolation หรือขอความช่วยเหลืออื่นๆ รวมประมาณวันละ 20,000 สาย ล่าสุดวันนี้ 21 กุมภาพันธ์ 2565 มีคนโทรเข้าสูงสุด 49,005 สาย ทำให้เกิดปัญหาโทรติดแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่รับสาย หรือ Abandon Call มีผู้โทรเข้า 1330 จำนวนมากในช่วงเวลาเดียวกัน ทันตแพทย์อรรถพลกล่าวต่อไปว่าสปสช.ได้แก้ปัญหาในหลายๆรูปแบบเช่น การเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ Call Center เพิ่มอีก 70 ที่นั่ง การประชาสัมพันธ์ให้ผู้ติดเชื้อลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ Home Isolation ด้วยตัวเองทางเว็บไซต์สปสช.หรือผ่าน LINE Official @NHSO อย่างไรก็ตามเพื่อให้การดูแลผู้ติดเชื้อเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ให้ทุกคนได้รับการดูแลโดยไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง สปสช.จึงขอเชิญชวนหน่วยงานต่างๆที่มีบริการ Call Center เข้ามาสนับสนุนการดำเนินงานของ 1330 ในการรับสายจากประชาชนและประสานเข้าสู่ระบบการดูแลแบบ Home Isolation อีกทางหนึ่ง รวมถึงรับสมัครจิตอาสาช่วยตอบคำถามผ่านไลน์สปสช.โดยสปสช.จะทำการอบรมเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานและจิตอาสาที่เข้ามาช่วยสนับสนุนการทำงานเพื่อให้ทราบถึงแนวปฏิบัติและช่องทางการส่งต่อข้อมูลและการประสานหน่วยบริการต่างๆ จุดเด่นของคนไทยอย่างหนึ่งคือเมื่อใดที่เกิดวิกฤตอะไรก็ตามคนไทยเรารวมพลังช่วยเหลือกันและกันอยู่เสมอ ที่ผ่านมาเราสามารถฝ่าวิกฤตการระบาดของโควิด -19 มาได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนและจิตอาสากลุ่มต่างๆ และตอนนี้เป็นอีกครั้งที่เราอยากขอรับการสนับสนุน Call Center จากท่านหากว่าหน่วยงานใดที่มี capacity เพียงพอและประสงค์จะช่วยเหลือประชาชนขอเชิญชวนท่านติดต่อเข้ามาที่สปสช.ได้ทันทีครับ ทันตแพทย์อรรถพรกล่าวอีกว่าในระยะนี้เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการโทรเข้าสายด่วน 1330 แล้วโทรไม่ติดหรือไม่มีคนรับสายขอเชิญชวนให้ใช้ช่องทางอื่นอีก2ช่องทางคือ Line Official โดยสามารถ add friend ที่ @nhso ในนั้นจะมีเมนูเกี่ยวกับโควิด -19 ให้เข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อรับการดูแลแบบ Home Isolation ได้เช่นกันหรือหากกรอกข้อมูลไม่เป็นก็สามารถพิมพ์สอบถามแอดมินได้ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา และลงทะเบียนด้วยตัวเองด้วยการสแกน QR Code ที่อยู่บนเว็บไซต์สปสช.
จะมีแบบฟอร์มให้กรอกชื่อเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ปัจจุบันโรคประจำตัวน้ำหนักส่วนสูง เมื่อบันทึกข้อมูลแล้ว 15-20 นาทีก็สามารถตรวจสอบได้เลยว่าจะมีหน่วยบริการไหนมาเป็นเจ้าภาพรับดูแลทำ Home Isolation ให้ อยากแนะนำให้ลงทะเบียนด้วยตัวเองด้วยการสแกน QR Code หรือถ้าหา QR Code ไม่เจอก็เข้าไป @NHSO เพื่อกรอกข้อมูลทั้ง2ช่องทางนี้ข้อมูลจะถูกส่งเข้าระบบเช่นกันและมีข้อดีคือไม่ต้องใช้เวลารอนานเหมือนการโทรเข้า 1330 แต่ถ้าหากไม่ถนัดเรื่องเทคโนโลยีก็สามารถโทรเข้า 1330 ได้ตามปกติและถ้าโทรไม่ติดหรือไม่มีคนรับอย่ากังวลครับเรามีเจ้าหน้าที่โทรกลับไปหาท่านเพียงแต่อาจจะต้องรอสักพักหนึ่ง